ไปทีมไหนต่อ อายุบ มาซิก้าโพสต์ลาบุรีรัมย์ทิ้งท้ายเจอกันเร็วๆนี้ อายุบ มาซิก้า โพสต์ลาแฟนปราสาทสายฟ้าเรียบร้อยแล้ว หลังตกเป็นข่าวทีมในไทยลีกตามจีบไปร่วมทัพ แนวรุกดีกรีทีมชาติเคนยา โพสต์ข้อความผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัว หลังเตรียมแยกทางกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ด เนื่องจากในเลกแรกที่ผ่านมาไม่ค่อยได้รับโอกาสลงสนามมากนัก โดยอายุบ มาซิก้าได้โพสต์ข้อความว่า เลกแรกของฤดูกาลสิ้นสุดลงแล้ว น่าเสียดายที่เรื่องราวของผมที่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดก็เช่นกัน ผมอยากจะขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนผมมาตลอด เราได้แบ่งปันช่วงเวลาที่สวยงามมากมาย และได้รับรางวัลมากมายด้วยกัน ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้การสนับสนุน ขอให้ทุกท่านมีความสุข ตลอดฤดูกาลที่เหลือ พบกันเร็วๆนี้ อายุบ มาซิก้า สำหรับอายุบ มาซิก้า ย้ายมาร่วมทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในช่วงเลกสองของฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ดถึงสองพันยี่สิบสอง มีส่วนพาทีมคว้าทริปเปิลแชมป์ มีส่วนพาทีมคว้าทริปเปิลแชมป์ในฤดูกาลที่ผ่านมา ล่าสุดก็มีส่วนสำคัญช่วยให้บุรีรัมย์ยูไนเต็ดเอาชนะคอนซาโดเรซัปโปโร ห้าต่อสอง ในศึกเจลีกเอเชียชาเลนจ์ Thailand สองพันยี่สิบสอง นอกจากนี้ อายุบ มาซิก้า ยังตกเป็นข่าวว่าจะยังค้าแข้งอยู่ในเมืองไทยต่อไป หลังสโมสรในไทยลีก สองถึงสาม ทีม สนใจคว้าตัวไปร่วมทัพ มาดามแป้งคอนเฟิร์มเอง แกนท่าเรือยืมปฐมพลวรชิตร่วมทัพเลกสอง มาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำประธานสโมสรการท่าเรือ เอฟ ซี เปิดเผยข่าวดีหลังยืนยัน ทีมปิดดีลคว้าตัวปฐมพลเจริญรัตนาภิรมย์และวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญ สองแนวรุกดีกรีทีมชาติไทย จาก บี จี ปทุม มาร่วมทัพเป็นที่เรียบร้อย ช่วงเลกสอง ด้วยสัญญายืมตัวจนจบฤดูกาล สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม โดยปฐมพลเจริญรัตนาภิรมย์เพิ่งทำคนเดียวสองประตูช่วย บี จี ปทุม เปิดบ้านถล่มลำปาง เอฟ ซี เจ็ดต่อหนึ่ง ผ่านเข้าสู่รอบ สิบหก ทีมสุดท้าย ในศึกช้าง เอฟ เอ คัพก่อนตัดสินใจย้ายมาอยู่กับสิงห์เจ้าท่า ด้วยสัญญายืมตัว เช่นเดียวกับในรายของวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญ โดยมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำ ประธานสโมสรสิงห์เจ้าท่าได้กล่าวว่า แป้งเชื่อว่าทุกคนรู้จักคุณภาพฝีเท้าของทั้งคู่ดีอยู่แล้ว และเป็นที่สนใจของหลายทีม แต่ด้วยสายสัมพันธ์อันดีระหว่างเรา และสโมสร บี จี ปทุม โดยเฉพาะตัวแป้งกับน้องปิ๊บ ปวินพิรมภักดี ประธานสโมสร จึงทำให้เกิดดีลนี้ขึ้น ต้องขอบคุณน้องปิ๊บ ที่ยินดีปล่อยนักเตะมาอยู่กับเรา และทั้งสองคนเลือกมาอยู่กับเราด้วยตัวเอง ดังนั้นเชื่อว่าเลขสองเราจะมีขุมกำลังที่แข็งแกร่งขึ้น และฝากแฟนบอลการท่าเรือ เป็นกำลังใจให้ทั้งมิกกี้และยิมด้วย สำหรับปฐมพลเจริญรัตนาภิรมย์มีสถิติลงเล่นให้ บี จี ปทุมในลีโว่ไทยลีกฤดูกาลนี้ สิบสี่ นัด ยิงไป สอง ประตู หนึ่ง แอสซิสต์ ส่วนวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญลงเล่น สิบสี่ นัดเช่นกัน ก่อนยิงไป สาม ประตู สอง แอสซิสต์ โดยทั้งคู่เคยร่วมงานกับมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำมาแล้วในชุดช่วยทีมชาติไทยคว้าแชมป์อาเซียนสมัยที่ หก ณ ประเทศสิงคโปร์ สนใจไหมเดอะแรบบิทยื่นชื่อลิดอร์โคเฮนให้จงอังพิจารณา หลังจากที่ บี จี ปทุมยูไนเต็ดได้ปล่อยเปาโลคอนลาโดไปให้โปลิศเทโร เอฟซี ยืมตัวในช่วงเลกสองและลิดอร์โคเฮนกำลังจะเป็นรายต่อไปที่จะต้องออกจากทีมเพราะมองว่าปีกชาวอิสราเอลไม่น่าประทับใจด้วยฟอร์มการเล่นที่กูไม่กลับหลังบาดเจ็บหัวเข่าซ้ายมาตั้งแต่เล่นให้หนองบัวพิชยะ เอฟซี จนผ่าตัดกลับมาเรียกความฟิตทว่ายังไม่สามารถเค้นศักยภาพของตัวเองออกมาได้แต่ล่าสุดมีรายงานออกมาว่า บี จี ปทุมยูไนเต็ดได้ยื่นข้อเสนอสอบถามไปยังขอนแก่นยูไนเต็ดว่าอยากจะได้ลีดอร์โคเฮนไปร่วมทีมในเลกสองหรือไม่เพราะแข้งรายนี้ไม่ได้อยู่ในแผนการใช้งานของแมตต์สมิธเฮดโค้ชของทีม อย่างไรก็ตามบอร์ดบริหารของจงอั้งพยองยังไม่ได้มีการหารือในเรื่องนี้เพราะต้องการสรุปเรื่องของกุนซือคนใหม่เสียก่อนหลังจากสโมสรตกลงร่วมกันและแยกทางด้วยดีกับโค้ชบีไพโรจน์ บวรวัฒนดิลกเป็นที่เรียบร้อยแล้วก่อนออกมาแถลงผ่านเพจของสโมสรอย่างเป็นทางการ ทั้งนี้ บี จี ปทุมยูไนเต็ดเตรียมปล่อยนักเตะอีกหลายรายออกจากทีมหลังจากให้เทเจริญศักดิ์วงกรไปอยู่กับ Muangthong ยูไนเต็ดซึ่งรายงานล่าสุดอาจจะมีแข้งตัวหลักบางคนที่จำเป็นต้องเก็บข้าวของออกจากรั้วเดอะแรบบิทตามนโยบายของผู้บริหารสโมสร